สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม Ranger ทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ ตู้กาชาก็อัปเดตมาแล้วนะครับ ก็น่าจะหลายวันแล้วล่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งมาอัดนะ แต่คลิปเปิดอ่ะมันมีปัญหานิดหน่อยเลยนะครับ ก็ มาชี้แจงช่วงต้นคลิปแล้วกันนะ โอเค แล้วก็มาพูดถึง ตัว Ranger กันนิดนึงนะ ก็ที่จะเปิดหาก็คงจะเป็น ริมูรุนะ จากที่ดูอ่า แล้วตัวละครในรอบนี้มันเทไปทางริมูรุตัวเดียวนะครับ แต่ตัวอ่า อาเบล อาโบ เดียโบ ก็ตามนั้นนะครับ ก็มันมันผมคิดว่าก็ยังไม่มัฟ ในเร็วๆนี้หรอก อีกประมาณสักระยะอ่าหนึ่งนะ ค่อยถึงจะ buff อ่ะแต่ แต่ถ้าทางผู้เล่นอ่าโหวตไปเยอะๆเยอะๆถ้าตัวเกมรับ feedback ก็อาจจะปรับให้แบบทะลุอมตะอะไรประมาณนี้นะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเค มา โอเคก็ คลิปมันอัดไว้ทั้งสาม ไม่สิ ผมน่าจะเปิดแค่สอง ไอ ดี นะ เพราะว่าอีกหนึ่ง ไอ ดี อ่ะตั๋วมันหมดแล้วนะครับ โอเค ผมเปิดสอง ไอ ดี รวมๆกันประมาณสัก สองร้อยห้าสิบใบนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวมาก เนื่องด้วย ตอนอัดไป เสียงมันมีปัญหานิดหน่อย แล้วก็คือ ไมโครโฟนมันอยู่ดีมันก็ ตัดตัดไปอย่างนั้นเลยนะ ผมก็ทำการลบไฟล์เสียงออกทั้งหมด แล้วก็ ใส่เป็นคลิปเปล่าๆ แล้วก็ตัดต่ออะไรนิดๆหน่อยๆใส่แล้วกันนะ เพื่อไม่ทำไม่ทำให้ท่านผู้ชมเบื่อแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะ สิ่งที่มาพูดต้นคลิปก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้รับชม คลิปอย่าง จะว่าไงสนุก <laughs> สนุกใช่ไหมที่มาดูคน อืมเปิดกาชาเกลือหนุ่มฮะฮะ อะไรนะ โอเค ไปครับ
Nope.
You just want to say, fuck you.
Okay.
What? What the fuck?